สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 ค่ะ เรื่องคำที่ประวิสัญชนีและคำที่ไม่ประวิสัญชนีค่ะ เรานะคะเรื่องนี้เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเรานั้นได้เรียนไปแล้วนะคะ ในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ส่วนในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆค่ะ ไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานะคะเด็กๆไปอ่านค่ะ ไปฝึกอ่านคำที่ประวิสัญชนีและคำที่ไม่ประวิสัญชนีค่ะ ซึ่งให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือนะคะ แบบฝึกหัดรายวิชาภาษาไทยพื้นฐานนะคะ เล่มสีแดงหรือว่าสีส้มมาค่ะขึ้นมานะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ เปิดไปหน้าที่ 63 ค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ เปิดมาที่หน้า 63 แล้วนะคะ เด็กๆก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ แล้วเรานะคะก็จะมาอ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ฝึกอ่านนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการฝึกอ่านนะคะ เพื่อทบทวนนะคะ ความจำทบทวน สระและทบทวนพยัญชนะนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ยังอ่านไม่ได้หรือว่ายังอ่านไม่คล่องนะคะ ก็เปิดคลิปของคุณครูนะคะ แล้วฟังเสียงตามค่ะ เพียงแค่เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือ แล้วฟังเสียงตามคุณครู ใช้นิ้วชี้ ชี้ตามนะคะ ชี้ตาม ชี้ตามอะไรคะ ชี้ตาม marker นะคะ คุณครูจะใช้ marker เป็น marker สีแดงนะคะ คุณครู marker ตรงไหนนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ใช้นิ้วชี้ตามตรงนั้นนะคะเมื่อพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ อ่านว่ากะพริบ กะพริบ สะดุด สะดุด ชะโงก ชะโงก ชนะ ชนะ สตอ สตอ ระยะ ระยะ ธุระ ธุระ ฐานะ ฐานะ พยาน พยาน ชลา ชลา อุตสาหะ อุตสาหะ ลักษณะ ลักษณะ กาลเทศะ กาลเทศะ ยานพาหนะ ยานพาหนะ สาธารณะ สาธารณะ สะอึกสะอื้น สะอึกสะอื้น ระมัดระวัง ระมัดระวัง ประนีประนอม ประนีประนอม สะดวกสบาย สะดวกสบาย สะอาดสะอ้าน สะอาดสะอ้าน ละเอียดละออ ละเอียดละออ ระยิบระยับ ระยิบระยับ ประคับประคอง ประคับประคอง กระฉับกระเฉง กระฉับกระเฉง ประจบประแจง ประจบประแจง ตะกละตะกลาม ตะกละตะกลาม พะรุงพะรัง พะรุงพะรัง เอาละค่ะ เป็นยังไงคะ วันนี้นะคะเราก็ฝึกอ่านคำที่ประวิสัญชนีและคำที่ไม่ประวิสัญชนีในชีวิตประจำวันจบลงแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะที่ยังไม่เข้าใจคำที่ประวิสัญชนีและคำที่ไม่ประวิสัญชนีนะคะ เด็กๆสามารถเข้ามาในช่อง YouTube ของคุณครูได้เลยค่ะ แล้วเปิด ในช่องหน้าที่ที่คุณครูนะคะได้อธิบายเรื่องคำที่ประวิสัญชนีและคำที่ไม่ประวิสัญชนีในชีวิตประจำวันไปแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝึกอ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะยังอ่านไม่ได้นะคะ ให้เปิดคลิปนี้ซ้ำๆวนไปนะคะ แล้วเจอกันเมื่อวันเปิดเทอมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณ Kru Tangmo ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ในชั่วโมงหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ